เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วว่ะเชียแม่งสงสัยแม่งรวน เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่งเจ้าของห้องพาทัวร์ห้องหน่อยเด้
เอาจริงเลย
เป็นไกด์อ่ะ
เอาจริงเลย
<laughs> เออข้างหลังก่อนเลยแล้วกันเนี่ย
ไม่รออะไรอ่ะ
เออ
ไหนอ่ะ
เนี่ยรูปข้างหลังมึงอ่ะเหลืองๆอ่ะ
ไหนรูปไหนรูปนี้เหรอ
เออนั่นน่ะ
ก็ ตอนปีสองปีสามมาเรียนถ่ายรูปมันต้องใช้กล้องโบราณอะไรอย่างงี้ไง
จริงปะกล้องใครวะ
อืม ยืมเขามา
อ๋อเหรอ
มันเป็นกล้องโบราณที่ต้องใช้ฟิล์มอ่ะ
ใช้ได้ด้วยวะ
ใช้ได้ใช้ได้
อ๋อข้างล่างด้วย
เอออันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อ๋อเหมือนกันนี่หว่า
เออ
เฮดโด นี่ลูกผู้ชายลูกใครวะ
อะไร เฮ้ยไม่ใช่ผู้ชายก็แบบ
ไม่ใช่ผู้ชายแล้วใคร
ซีอ่ะซีณัฐพัฒน์อ่ะจำได้ปะ
ซีเหรอ
ซีอ่ะซีที่ชอบทาทาเพื่อนกูที่ชอบ
เอ็ดโด นึกว่าลูกผู้ชายที่แต่เสื้อคอกว้างจริงไหม
เออ นี่ไอ้ใหม่ด้วยไอ้ใหม่
อ๋ออันนี้คือเพื่อนเพื่อนทั้งนั้นเลย
เออมาใหม่มาใหม่นี่ดูนี่ดู
อ๋อ
สามสาวสามสาวสามสาม
เอ็ดโดเฮ้ยชี้ใหม่ดิ
<laughs> ถ่ายกันในห้องอ่ะเออเนี่ยเนี่ยเห็นนะ
แบมือแบมือกลางมือมาเลยกลางมือมาเลยเฮียแม่งกล้าทำนะมึงสีอะไรมั่งเนี่ย
ก็ <laughs> มันก็ สีสีน้ำเงินสีชมพูสีแดงสีม่วงสีดำ
มีคนเดียวมั้งกูว่าเนี่ยทำเนี่ย
เอาไง เออมันก็แบบไม่เหมือนใคร
โอ้โหโดเตะอะไรวะเนี่ย
เยอะเยอะ
โอ้ บ้านมึงนี่ติดของเยอะเลยเนี่ย
อ่าแน่นอน
เฮ้ยแม่งนาฬิกาแม่งเรือนเบ้อเร่อเลยอะ ของโบราณปะเนี่ย
ของโบราณของโบราณ
จริงปะ
เออ
เฮ้ยแต่แม่งกูดูแล้วแม่งไม่แม่งไม่เดินเลยเว้ย
ของพ่ออะ อ๋อกูหยุดมันไว้เองอ่ะ
เอ้าใส่ถ่านได้ปะล่ะมันก็ติดปะ
ใส่ถ่านแล้วมันก็เดินได้
ทำไมไม่ใส่อ่ะ
ไม่กูอยากหยุดมันไว้เองอ่ะ
จริงปะ เพื่อความหมาย
มันเป็นช่วงชีวิตหนึ่งเว้ยแบบแบบชีวิตกูแบบแย่มากๆอ่ะแบบ ไอ้เหี้ยแบบมึงเคยรู้สึกว่าแบบ
เหรอ
โหเหมือนแบบชีวิตมึงสะดุดอ่ะเหมือนคนหกล้มอ่ะแม่งเสียหลัก
มึงลองไปเตะอะไรวะ
ซึ้งเลยโหย
โอ้
ไม่เล่าแล้ว
โอ้ยเหี้ยทำไมเนี่ยชีวิตมึงแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ก็แย่นะแบบ กูเสียช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งไปเลยอ่ะแบบ เหมือนคนเดินต่อไม่ได้อ่ะ
เหรอ
อืม
เรื่องความรักดิเอ้ย
อืม ก็ไม่แล้วช่างมันเถอะ
เฮ้ยยังแม่งไม่ต้องพูดหรอกแม่งซีเรียสซีเรียส
<laughs>
นี่กินหรือแดกวันนี้แม่งหูสองสามแถวเลย
อ๋อ ก็กินเรื่อยๆอ่ะ
ไหนไปดูตาหน่อยดิ <laughs> ตาแข็งเปล่า
แบบเออเป็นคนชอบกินกาแฟไง
เย้ เออเออแล้วตอนนี้เป็นไงโสด
โสดสิคะ
ไม่หาแฟนล่ะ
ไม่อ่ะแบบขี้เกียจทำความเข้าใจแบบ
แกเหงาไงแกเหงา
เดี๋ยวแม่งก็เจอแบบอืมเข้ากันไม่ได้แบบคบกันไปก็เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อเชียแม่งห้องรกดีเนาะ
โอ้
ดูดิอะไรวะ นี่คืออะไรวะเนี่ย
งานงาน วาดเองหมดเลยเนี่ย
จริงป่ะ
อืม
ทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็ วิทยานิพนธ์อ่ะมันเป็นเกี่ยวกับ motion graphic อ่ะ
เนอะ
แต่ยังแบบยังวางพล็อตเรื่องไม่ได้ก็ได้แบบได้วาดวาดเลย
นี่ต้องส่งอาจารย์ป่ะ
ส่งที่สิทธิ์จบไง
อ๋อ
อืม
โหยากแน่เลยว่ะ เนี่ยแต่สำหรับกูว่ามันก็คงง่ายๆอะเหี้ยเรื่องแค่นี้เอง
ยาวการเนี่ย แหมเก่งลองทำดูไหมคะ
โอ้โห เนี่ย โอ้โหนี่ยังใช้อยู่เหรอเนี่ยโอ้โหเทปทั้งนั้นเลย
เอ้ยไม่อันนี้มันสมัยตอนที่แบบอยู่อยู่บ้านเก่าแล้วแบบ
อืม
แบบว่าพ่อทำตู้ให้ก็เลยแบบเอ้ยมันมีเทปอยู่เก่าอยู่ที่บ้านเลยเก็บมายัดยัดยัดอะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขาแบบมีดาวน์โหลดดาวน์โหลดกันหมดแล้วอะนะ
จริงปะ คนถ่ายแม่งหล่อเหี้ย <laughs> ไม่มีกระชมกระชมตัวเองเนี่ย
โอ้โห
แม่งแรปเนี่ยเนี่ย แรปโยโย่นิวยอร์กเนี่ย สุดยอดอ่ะ
หยอกไหนวะ
เว้ยอยากเล่น อืมกินมั่งเนื้ออะไรวะ อืม โหนี่ฝั่งนี้แม่งก็เยอะใช้ย่อยนะเนี่ย
เออเยอะมีแต่อะไรไม่รู้แบบก็มาเสียบเสียบไว้อะตรงเนี้ย
นี่อะไรวะ
ต่างหูไง
โอ้ยเยดโดนึกว่าสร้อยคอ
อือหือ
นี่ใส่ข้อเท้าก็ได้เลยด้วยกูว่าเนี่ย
โอ้เท้าไม่เล็กขนาดนั้น
โอ้โห นี่อะไรเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ กางเกงมันเป็นป้ายของกางเกงเว้ย
โอ้โหเยดโดเป็นพันเลยเก่งอะไรปะเนี่ย
แรงเลอร์นี่แบบเชื่อว่าแบบซื้อมานะเว้ยตั้งพันเท่าไหร่วะเนี่ยพันหนึ่งใช่ปะ
พันหนึ่งอ่ะเออกูเห็นพันหนึ่ง
ใส่ได้วันเดียวอ่ะใช่ปะ
เยดโดทำไมอ่ะ
ก็แบบ คือซื้อมามันเป็นทรงผู้ชายอ่ะมันเป็นแบบกางเกงแบบแรงเลอร์ทรงผู้ชายอ่ะแล้วแบบกูก็แบบเพื่อนกูบอก
ก็ก็ของผู้ชายไงมึงจะใส่ได้ไงอ่ะ
ไม่แบบกูอยากใส่อ่ะแบบอยากอยากขาม้าอยากขา
อะไร มึงอยากขายใหญ่ว่าไงนะ
เออก็แบบอยากที่ใหญ่อยู่แล้วไงกูแบบเออแล้วเพื่อนกูบอกเฮ้ยแบบเฮ้ยพวกแม่งตัวใหญ่ไปแบบแบบมึงเอาไปเอาไปไปเอาแบบเข้าขาเข้าหน่อยดีกว่าใช่ปะ
เออ
กูว่าเฮ้ยแม่งแนะนำร้านเลยกูว่าโอ้โหวันรุ่งขึ้นเอาไปเข้าเลยเว้ย เสร็จป้าแม่งทำขาสองข้างให้กูไม่เท่ากันมึงเชื่อปะ
อืม เดี๋ยวเดินมึงทำไงวะ
ขาข้างนึงใส่ได้อีกข้างนึงยัดไม่ลงอ่ะยัดยังไงก็ยัดไม่ลงกูอ่ะโอ้ยป้าทำไงให้หนูอย่างนี้เนี่ยเอออะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเอาไปให้เอาแก้เว้ยเขาแก้กูไงปะ
เหรอ ทำไมอ่ะ
เอาผ้ามาต่อมึงมึงคิดดูดิเหมือนคนไประเบิดกางเกงมาโอ้โห
เฮ้ยโดกูว่าแล้วมึงก็ตัดขาสั้นด้วยแล้วก็ซอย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 รอบๆด้วย
ช้ำช้ำกูเนี่ยถือขันอยู่บนสะพานนี่
เออ
กูช้ำมากเลยป้าแบบ ปวดร้าวอ่ะพูดแล้วปวดร้าวอ่ะ
อืม โหยมีหน้ากากยิงสีแดงด้วยไอ้โคตรชอบเลยอ่ะ
มึงได้มาเนี่ย
นี่ชอบอนันดาเป็นพิเศษปะเนี่ย
โอ้ชอบตอนตอนนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อะไรยิงปะ
ชอบปวดชอบแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ โหนี่มึงทารองพื้นสีเหลืองด้วยวะ
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเป็นสีสมัยเรียนแบบกูเรียนเรียนเขียนภาพดรออิ่งเขียนภาพสีน้ำอะไรสมัยแบบปีหนึ่งปีสองอ่ะเออ
เหรอ นี่ยังนึกว่ารองพื้น
กูไม่ใช่งิ้วนะคะ ไอสัตว์แต่งขนาดนี้ไม่ต้องออกจากบ้านแล้วมั้ง
นี่หนังสืออะไรวะเยอะแยะเลย
อ๋อมันก็จะมีหนังสือแบบเรื่องส่งเรื่องสั้นอะไรอย่างงี้แต่เล่มนี้ขอแนะนำเลยเว้ย
เอ้ยเอ้ย เหรอ อะไรวะ
ดาวินชีโค้ด
ทำไมต้องแนะนำกูด้วยอะ
ก็อยากให้อ่านเนี่ยเขาเป็นคนที่อัจฉริยะแบบ
เหรอ จริงปะ
เออเป็นจิตรกรที่แบบเก่งเก่งหลายๆด้าน
กูอยากฟังเรื่องย่อกูไม่ชอบอ่านหนังสือ
โหมึงต้องอ่านนะแบบเล่าไปสามวันไม่จบเชื่อป่ะ
โอ้โห เรื่องเยอะอืม
เขาเป็นคนเก่งมากอ่ะ
จริงปะ
เออ
อืมโอ้ยเยอะว่ะเอกสารเอ้ยนิตยสารเนี่ยเยอะ
เยอะ ไม่สาร
พูดผิดพูดถูกเลยดูดิ
แหมห้องกูโลก็สีพูดผิดพูดถูก
เออยังแม่งไม่รู้จะหาอะไรเลย เนี่ย เฮ้ย เหลือน้อยละ โอเคสุดท้ายนี้นะครับถ้าสมมุติว่า คุณแบบว่าขอได้อย่างหนึ่งเนี่ยคุณอยากขออะไรครับ
ขอได้อย่างหนึ่งเหรอ
อืม
ตอนนี้อะนะ ขอ
ขอชีวิตหรือเปล่าครับ
<laughs> ขอให้วันต่อๆไปมันเป็นวันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
อื ม
แบบแม่งเยอะแยะเยอะ
เยอะแยะโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะ
<laughs> ผมพูดผิดพูดถูก
พูดผิดพูดถูกอะไรบ้าง
ไม่ใช่แบบก่อนหน้านี้มันแย่แย่มากอะแบบ คือแบบเคยคิดว่าแบบเออเวลาเวลาเราทำดีกับใครหรือจริงใจกับใครแบบเขาจะทำอย่างนั้นกับเราใช่ป่ะแต่มันมันแบบมันกลับคนละอย่างเลยอะ มันเหมือนกับเออ เขาเรียกว่าอะไรอะ
กับตาลปัตรไง
เออมันก็อย่างนั้นแหละ
<laughs> มันแบบไม่ตรงกับความคิดอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออก็เลยรู้สึกแบบว่า
เออ ก็เลยอยากให้แบบชีวิตมันดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยว่างั้น
มัน ก็ขอให้เจอสิ่งดีๆอ่ะ
อืม
เหมือนกับย้อนเวลากลับไปได้นะว่าอยากแบบอยากไม่ต้องรู้จักใครคนนึงเลยอะแบบ
อ๋อ
อยากย้อนมากเลยนะตอนเนี้ยแบบ แม่งแบบ ไม่รู้ดิไม่อยากแบบไม่อยากรู้จักเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรเงี้ยงั้นกูก็ขอให้มึงได้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วไง
ต้องสาธุไหม
<laughs> สาธุเอ้ยเหี้ย หมดละ